สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับมามีอีกแล้วนะคะ ในช่อง SUPERTSUKI ค่ะ วันนี้นะคะในช่วงมามีรีวิว เราจะมารีวิวคุกกี้ค่ะ คุกกี้นี้นะคะ เป็นฝีมือจากเชฟเลอกอดองเบอร์นะคะแหมก็จะอ่านถูกนะ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ดับเบิลช็อกโกแลตนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีมาก หมดไปแล้วเหลือชิ้นเดียวเราขอยืมมารีวิวก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นคุกกี้โอ๊ตนะคะ ก็จะมี พวกถั่วนะ แล้วก็อะไรเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีลูกเกดนะ มีหลากหลายเลย นี่ก็เมื่อกี้กินไปแล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวบีให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกเกดด้วย อร่อยมากค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มีคุกกี้ลาวาอีก อันนึงนะคะ แต่ว่ามันหมดไปแล้ว ยังไม่ทันรีวิวเลยนะ สูญสลายไปแล้ว อร่อยมากจนหมดไปแล้วนะ แล้วก็เหลือคุกกี้ดับเบิลช็อกโกแลต อีกชิ้นหนึ่งซึ่งเราขอพี่เซนมารีวิว แล้วเราก็จะกินด้วย ครึ่งหนึ่ง ว้าว มันเป็นยังไงข้างในอ่ะ อร่อยอ่ะ ไม่น่าพี่เซนหวง
อร่อย อร่อยนี่
หม่ามีเพิ่งลองกินเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อน มันมีช็อกโกแลตข้างในด้วยนะคะ เนี่ย มองไม่เห็นเนาะดำๆอ่ะ แล้วก็บีบ มันจะเป็นประมาณนี้
บิเละเลย กินด้วยดิ
<laughs> กินก่อน เราแอบขโมยของพี่เซนมากิน เดี๋ยวเราเหลือไว้แค่นี้ก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวเจ้าของมาทวง อันนี้คุกกี้โอ๊ตเนี่ย เด็กๆจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามามีว่ามันอร่อย มันมีธัญพืช อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวก็จะได้กินตัวนี้แหละ เนี่ยกินไปแล้ว ส่วนคุกกี้ลาวา เนี่ยกินไม่ทัน พี่เซนกินหมดไปแล้วนะคะ คุกกี้เนี่ยมี3ชนิดนะคะ มีคุกกี้ลาวา คุกกี้โอ๊ต แล้วก็คุกกี้ดับเบิลช็อกโกแลตนะคะ เป็นฝีมือของเชฟที่จบจากเลอกอดองเบอร์นะคะ จบแล้วก็ไปทำงานอยู่ได้เกือบปีนะคะ ที่เกาะ เกาะพีพีอยู่ที่ร้านนะคะ ก็เป็นคนลงมือทำเองเลยนะคะ ทั้งคุกกี้ทั้งเค้กทั้งบราวนี่นะคะ มีหลากหลายเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวแปะ ลิงก์ Facebook ให้ติดต่อนะคะ อย่างเงี้ยก็เนี่ยชิ้นเบิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นเบิ่มๆอย่างเงี้ยน้องก็ขายชิ้นละ35 บาทค่ะ ตอนนี้ออเดอร์ล้นหลามนะคะ อันนี้พูดจริงไม่จกตานะคะ น้องทำไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็มีออเดอร์กันเข้ามาเยอะแยะเลย อันนี้เราก็เลยเอามาลงให้ดูนะคะ เอานี่มาเราจะรีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวแล้วก็มีเค้กช็อกโกแลตอีกอันนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวเค้กช็อกโกแลตให้ดูนะคะ นี่อร่อยมาก นี่แอบ present กิน เดี๋ยวงอนแน่เลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย